วันนี้เราจะมาชงกาแฟรูทเบียร์กันนะคะ แต่ที่แตกต่างกว่าทุกครั้งก็คือทุกครั้งเราจะใช้เป็นแผ่นกรองประกอบเข้ากับตัวหม้อนะคะ แต่รอบนี้เราจะไม่ใช้นะคะ แต่เราจะมากรองกันข้างนอกกับตัวถ้วยที่กรองสแตนเลสค่ะ ลองมาดูกันว่าจะให้ความละเอียดสามารถกรองได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ เริ่มต้นอันดับแรกเราก็ต้องบดเมล็ดกาแฟ แล้วก็อัดลงกรวย ปริมาณกาแฟนี่ก็ถ้าสมมุติว่าเอาแบบพอดีพอดีก็น่าจะ สิบห้า สิบหกอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้มหน่อยก็ สิบแปดถึงยี่สิบ ไปเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำ ใส่น้ำนี่เราสังเกตง่ายๆคือใต้ระดับวาล์วอะค่ะ อย่าให้เกินจากวาล์ว แล้วเราก็ประกอบร่างให้เขาค่ะ รอจนกาแฟสกัดออกมาหมดนะคะ แล้วเราก็จะมากรองผ่านที่กรองกันที่กรองตัวนี้ทำจากสแตนเลสแท้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพง แล้วใช้มาถือว่าใช้ดีมากเลยค่ะ ทำความสะอาดก็ง่าย เอาไปกรองชาก็ได้นะคะ คือดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ ลองกดเข้าไปดูที่ร้านเขาได้นะคะ อันนี้คืออันไหนที่แบบใช้ดีก็จะมาแนะนำบอกต่อ ถ้าสนใจก็เข้าไปกดดูที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ พอได้น้ำกาแฟมาแล้วเราก็จะมาเทใส่ผ่านตัวกรองกัน เรามาสังเกตกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีตัว เมล็ดกาแฟแบบเป็นผงๆอะค่ะ ที่เป็นกากของเขาก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าถ้าใครใช้โมกาพอต การใช้ตัวกรองก็คงยังคงมีความสำคัญอยู่นะคะ ทีนี้เรามาประกอบร่างกัน การเทรูทเบียร์เนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ชอบเข้มนะคะ ก็อาจจะเทรูทเบียร์มากหน่อย กาแฟก็น้อยหน่อย แล้วกาแฟเราอาจจะไปผสมความหวานเช่นน้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อม แต่ถ้าใครที่ชอบแบบกาแฟเข้มๆก็ครึ่งต่อครึ่งได้เลยค่ะ ก็แล้วกาแฟเราก็ไม่ต้องไปเพิ่มความหวานแล้ว ก็คือสรุปง่ายๆว่าใส่รูทเบียร์ครึ่งนึง ใส่กาแฟครึ่งนึง แค่นี้ก็คือให้ความเข้มข้น แล้วก็หอมรูทเบียร์มากเลยค่ะ แล้วได้ความซ่าแบบทานแล้วสดชื่นมากค่ะ ในเวลาช่วงบ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือทาเทเข้าไปเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะคะ ก็ถือว่าเข้มแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเข้มก็ใส่กาแฟเข้าไปเยอะกว่านี้ได้เลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ